ครับพี่นนท์นี่อยากจะรู้ว่ากระเบื้องพอร์ตเลนกับกระเบื้องเซรามิกเนี่ยนี่พอจะรู้ว่ามันเป็นยังไงแต่นี่แยกมันไม่ออกจริงๆนี่อยากรู้ว่ากระเบื้องพอร์ตเลนเนี่ยมันทำมาจากอะไรเผานานแค่ไหนควรเอาไปใช้กับอะไรแล้วก็วิธีสังเกตยังไงวิธีเลือกซื้อยังไงอะพี่นี่อยากรู้จริงๆพอร์ตเลนอ่ะ
อืม อืม อืมอืม อ๋อโอเค ไม่เป็นไรนิกกี้วันนี้เดี๋ยวพี่อธิบายนิกกี้เข้าใจเลยว่าให้เข้าใจจ่างเลยว่ากระเบื้องเซรามิกกับกระเบื้องพอร์ซเลนแตกต่างอะไรวันนี้นิกกี้ถามถูกคนแล้วแหละมาถามพี่โอเค
อืม อืม อืม
อันดับแรกเลยนิกกี้ต้องมาดูก่อนว่าเรื่องวัตถุดิบแน่นอนวัตถุดิบในการที่นำมาใช้ในส่วนของเซรามิกแล้วก็พอร์ซเลนอันนี้ก็ต่างกัน
อืม อืม
อันดับ2ในเรื่องของอุณหภูมิในการเผาอันนี้ก็ต่างกันเหมือนกัน
อืม
แล้วอันดับ3เรื่องของการใช้งานเรื่องการใช้งานก็ต่างกัน
อืม
แต่ว่าถ้ามาพูดถึงในเรื่องของเซรามิกตอนนี้คือเซรามิกหลักๆคือทำมาจากในส่วนของผงดิน ทำมาจากผงดินแล้วก็ผสมกับสารเคมีแล้วก็ขึ้นรูปมาเป็นเซรามิกแล้วผึดผิวหน้าเป็นในส่วนของเซรามิกแต่ว่าพูดในส่วนของเรื่องวัตถุดิบในส่วนของ
อืม อืม อ่า
พอร์ซเลนตรงเนี้ยพอร์ซเลนหลักๆเลยทำมาจากผงหินแกรนิต ผงหินแกรนิตเลยมันก็จะมีผงหินแกรนิตจริงๆมันก็เลยมีความแข็งแรงและแข็งแรงกว่าในส่วนของเซรามิก
อืม อ๋อ
แล้วก็ในส่วนของอุณหภูมิในการเผา ถ้าเป็นเซรามิกจะเผาที่ประมาณ800ถึง1,000 องศาขึ้นไป
อืม
เซรามิกอ่ะมันจะมีทั้ง wall tile และ floor tile แต่ถ้าเป็นในส่วนพอร์ซเลนก็คือมันใช้ได้ทั้งปูพื้นปูผนังได้หมดเลยแต่ ตรงนั้น
อืมก็คือพอร์ตเลนก็คือเผาเยอะยิ่งเยอะยิ่งแข็งแรงอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืม จริงๆพอร์ตเลนที่มันแข็งแรงตรงนี้เพราะว่าหนึ่งส่วนผสมในส่วนที่พี่แจ้งบอกเรื่องวัตถุดิบการใช้งานเซรามิกมันมีทั้ง wall tile และ floor tile อัตราดูดซึมน้ำก็ พอร์ซเลนนี่แทบไม่ดูดซึมน้ำเลย
อืม
wall tile ตรงนี้อัตราดูดซึมน้ำอยู่ประมาณ 10% เพราะว่าเวลาเราขึ้นผนังขึ้นไปในส่วนตรงผนังเนี่ยมันจะได้ดูดในส่วนของตัว มันน้ำพวกน้ำปูนมันจะไม่ขึ้นบนผิวหน้าอะไรตรงนั้น
อ๋อดังนั้นเขาเลยนิยมเอาเซรามิกไปปูผนังมากกว่าปูพื้นใช่ป่ะพี่
จริงๆเซรามิก ถ้าในขึ้นผนังเราปูได้ทั้งที่เป็นทั้งเซรามิกแล้วก็แกรนิโต้เลย
อืม
อยู่ที่ความชื่นชอบและอยู่ที่งบประมาณของเรามากกว่า
อ๋อดังนั้นราคาเนี่ยเรื่องราคาตามท้องตลาดเนี่ยเซรามิกจะถูกกว่าไหมพี่
อ๋อเนี่ยถูกกว่าแน่นอนถูกกว่าแน่นอนถูกกว่าแน่นอนใช่ครับ
ถูกกว่าแน่นอนใช่ไหมครับอ๋อด้วยวัตถุดิบอย่างที่พี่นนท์แจ้งมาด้วยเนาะ
ถูกกว่าแน่นอน ใช่ด้วยวัตถุดิบก็เรื่องอุณหภูมิในการเผาเรื่องการใช้งานอะไรประมาณนี้
อืมดังนั้นนี่ก็ต้องกลับไปดูเงินในกระเป๋าที่บ้านแล้วล่ะทุกคนว่านิกเนี่ยควรจะเอาเงินเนี่ยไปทำบ้านเนี่ยจะเอาอะไรไปปูผนังแล้วจะเอาอะไรไปปูพื้นดี อ๋อพี่นนท์อันนี้ป้าที่พี่นนท์บอกว่า
อ่า
พื้นหลังแดงนี่มันคือเซรามิกใช่ไหม
เออนั่นแหละแน่นอนฉันวิธีสังเกตง่ายๆดูหลังกระเบื้องถ้าเป็นเซรามิกหลังกระเบื้องจะเป็นหลังขาว
อ๋อ อืมอันนี้ก็เซรามิกหมดเลย
เพราะว่าวัตถุดิบหลักๆก็คือในส่วนของตรงนี้จะเป็นในส่วนของดิน
อืม
ดินเป็นวัตถุหลักในการผลิต
อืม
อืม
น้ำหนักเบาอย่างที่พี่นนท์บอกเลยอ่ะ
อ่า
จริงๆด้วยเซรามิกก็คือพื้นแดง
อ่า
อ๋ออย่างนี้นี่เองพี่นนท์ แล้วแกรนิโต้มันก็จะเป็นอ้าวแกรนิโต้แบบนี้ป่ะพี่นนท์
แกรนิโต อ่า
พื้นหลังขาว
อ่ามามัน เนี่ยสังเกตไหมสังเกตง่ายๆพื้นแดงกับพื้นขาว
อ๋ อ พื้นแดงกับพื้นขาวอันนี้ก็เออ
อ่า วิธีสังเกตง่ายๆเลย
ใช่ทุกคน หนักจริงๆ หนักด้วย นะครับอุ้ยแล้วก็ดูความแข็งแรงกว่าด้วยใช่ไหมพี่นนท์
แน่นอนเออ
สุดยอดมากเลยก็คือ กูได้ความรู้จากพี่นนท์เยอะจริงๆนะครับก็คือพื้นแดงก็คือเซรามิกพื้นขาวคือแกรนิโตสังเกตง่ายๆครับทุกคน
อืม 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 อ่าโอเค